โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมในเกม LINE Rangers นะครับ คือว่าวันนี้ผมมาเปิด จะเป็น ซีรีส์ใหม่เอซีรีส์ซีรีย์ผู้เล่นใหม่ ไอ ดี ที่ไอ episode ที่สามนะครับ ประมาณนั้น อุ้ย แป๊บหนึ่งนะ คือว่าวันนี้ผมจะมาอ่าเรื่องอ่า เรื่องเกียร์ครับ เรื่องเกียร์ประมาณนี้ เนื่องจากผมเห็นแบบบางคนใส่เกียร์ฟรีแบบมันแบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเออเดี๋ยวผมจะแบบ เออเกียร์ที่ควรเก็บมันจะ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นรูปให้สี่ ไม่มีกี่เกียร์ก็เยอะอยู่นะ ไม่ดีกว่าผมไม่ขึ้นรูปดีกว่า เกียร์ห้าทีเยอะมาโอเคเดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่าเกียร์ตรงไหนไม่ควรย่อยควรเก็บเนาะ ย่อยนี่คือสามารถตีบวกได้หรือว่าขายทิ้งได้นะครับโอเค เอาเป็นช่องอาวุธก่อนนะครับเกียร์ที่ควรเก็บนะครับผมแนวทางนะเกียร์ที่ควรเก็บเนาะ มันจะมีเกียร์นี้นะครับกระทาไม้เกียรติยศนะครับแล้วก็ ขวานไอ้นี่เอเอไม้ไม้ไม้กวาดตัวนี้ก็เก็บครับแล้วก็ ขวานตัวนี้ ถ้านอกนั้นคือไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับถ้านอกนั้นที่ผมพูดมานะ เอาเปอร์เซ็นต์สักเยอะๆหน่อยถ้าผู้เล่นใหม่ก็เก็บไปก่อนนี่ก็คันธนูนี่เก็บเลยของดีนะครับ แล้วก็ปืนปืนพัน sniper นี่ต้องเก็บด้วยของดีแล้วก็ อันนี้เก็บก็ได้นะครับอันนี้แต่ว่าผมว่าเก็บดีกว่านะเออนี่เอ ไม้กายสิทธิ์นี่แล้วก็คาถามนต์ดำนี่เก็บเก็บเลยนะครับประมาณนี้ ถ้าถ้านอกเหนือจากนั้นอ่ะคือแบบผมว่าถ้านอกเหนือจากนั้นคือเก็บเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้อันนี้เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นี่เออ ประมาณนั้นนะ เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ เกียร์ของกิลเลตตัวนี้เก็บไว้ก็ได้ครับมาประมาณโอเค ส่วนอ่า ป้องกันนะครับก็ผมแนะนำเป็นโล่กับ รองเท้าแค่นั้น แค่นั้นครับ รองเท้าตัวนี้กับตัวนี้เก็บก็ได้ครับเก็บบ้างก็ได้ถ้าถ้ามันได้เปอร์สูงๆนะอือฮึ ประมาณนี้ รองเท้ากับโล่นะชิ้นกลางนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะโอเค โอเคมาที่ ตกแต่งนะครับตกแต่งก็จะมีเป็น เข็มขัดน้ำตานี่ครับแล้วก็กระเป๋า skill นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวนี้เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ครับประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะ เอ แหวนปีกนางฟ้านี่มันมันตีกายเยอะไงโอเคครับ ประมาณนั้นนะ โอเค แล้วก็จะมาเรื่องการใส่เกียร์ของแต่ละสายนะครับ อ่านี่ สายว่องไวตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากินแร่ไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่ากินแร่ไม่เยอะผมไปนำปืนพัน sniper หรือเป็นธนูก็ได้นะแล้วก็เป็นโล่ แล้วก็เป็นกระเป๋า skill ถ้าเกิดว่ากินแร่เยอะ แนะนำเป็นรองเท้าตัวนี้นะครับแนะนำเป็นรองเท้านะ เราจะได้เรื่องลดแร่มาเพราะว่าเราจะได้ปล่อยตัวได้เยอะขึ้นนะครับ สายว่องไวนะ เนี่ยที่ผมใส่ ที่ผมใส่เยอะๆที่ที่ผมใส่เยอะๆเนี่ยเออที่ผมใส่ แบบนี้เนี่ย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 อ่า หรือว่าตัวตัวชน กินแร่น้อยนะ หรือว่าเป็นตัวชนที่กินแร่น้อยก็ผมใส่ประมาณนี้เลยก็ได้นะครับประมาณนี้ ตัวชนที่กินแร่น้อยอันนี้ผมสมมตินะ เนี่ยโอเคมาครับ สายโปโจมตีทั่วไปหรือว่าถ้าเป็นสาย buff นะครับสาย buff ก็จะใส่แบบนี้นะครับสาย buff คว้ารองเท้ากระเป๋านะสาย buff นะครับ ทำไมเพราะว่าเราเราถ้าเราใส่โล่ไปแรกจะกินเยอะไง สาย buff เราเอามาลดแรกเลยดีกว่านะครับแรกๆเป็นคว้ารองเท้ากระเป๋านะครับประมาณนี้ โอเค เกียร์ก็จะมีเซตประมาณนี้แหละนี่เห็นไหม ที่ผมเลื่อนเซตให้ดูก็ได้เนี่ย เราใส่ธนูเราก็ใส่เป็นเข็มขัดถ้าเราใส่เป็นปืนเราก็ใส่เป็นกระเป๋าอะไรเงี้ยนี่ ที่ผมเล่นดูก็ใส่ประมาณนี้นะส่วนเกียร์ตัวบินก็ใส่แบบนี้ก็ได้ เกียร์ข้างหน้าก็เป็นปืนเป็น sniper นะครับประมาณนั้นถ้าใครมีเกียร์ดีกว่านั้นก็ใส่เป็นอันนั้นประมาณนั้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ๋อเนี่ย มันจะมีอีกอันนึงเป็นเกียร์เรียกว่าเกียร์ประยุกต์ก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับที่ผมใส่รถแรกตอนนี้ก็คือแบบ ผมมีตัวนี้ลดลดเยอะแล้วไงเนี่ย หลบ skill ห้าสิบในตัวมันก็อีกสามสิบนะ ในตัวตัวนี้เนี่ยมันก็ให้อีกสามสิบคือหลบหลบแปดสิบก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนี่ย อันนี้ผมมันมีพลังมันมี reset ไงผมก็เลยแบบ เออเอามาลดแรกเลยประมาณนี้ เกียร์ประยุกต์ก็คือแบบเพิ่งใช้เป็นอ่า คาถาคาถาตัวนี้ถ้าเกียร์ประยุกต์บางตัวนะคาถา ไม้ไม้คาถาแล้วก็รองเท้านะครับ เพราะว่าในรถแรกแล้วก็มาปล่อยตัวไวเนาะ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะ เกียร์อาจจะที่อธิบายอาจจะอธิบายงงบางตัวนะ ตัวป่วนตัวป่วนตัว buff ใส่ใส่เป็นสาย buff นะครับนะครับประมาณนี้ อ่าฮะ ส่วนเกียร์อื่นนี่ก็ลองประประยุกต์ต ตกแต่งกันได้นะครับประมาณนั้น นี่ผมเล่นดูก็ใส่กันประมาณนี้นะ เออวันนี้โอเคถ้ามีเกียร์ดีก็ลองขยับเกียร์ไปเรื่อยนี่ก็ลองประหยับ ลองประยุกต์ไปเรื่อยๆนี่เกียร์ประยุกต์นะครับประมาณนี้โอเค เรามาเล่นพีพีกันเลยดีกว่านะก่อนจากกัน บางทีถ้าผมอธิบายตอนไหนไม่เข้าใจก็ มาเสริมได้นะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่ช่วงนี้ค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ มาเสริมกันได้นอกผมอธิบายไม่ถูก คุณเด็กนี่ใครเอ่ยคุณเด็กนี่ใครเอ่ยทำไมมาตีผมเนี่ย โอเคมาตีพีกันดีกว่านะครับ บางทีผมอธิบายตรงไหนตกหล่นไงประมาณนั้น อือฮึ โอเค โอเคโอเค มาเสริมกันได้ครับมาเสริมกันได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ เพราะว่าก็อยากให้ผู้เล่นใหม่แบบ บางทีมันขัดใจอ่ะอืมใส่เกียร์แล้วมัน มี Ranger ดีแต่ว่าใส่เกียร์มั่วมันก็ลดประสิทธิภาพ Ranger ลงมันจะทำให้กากไปเลยนะครับ ถ้าเราใส่เกียร์ดีๆ Ranger เป็นตัวที่แบกเราได้นะ ประมาณนั้นนะ ที่ผมแนะนำมาก็ใส่ประมาณนี้แหละ อันอื่นก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะที่จะเก็บอ่ะ บางทีผมเก็บไว้บวกเกียร์เจ็ดดาวไงบางอันบางอัน แค่นั้นไม่มีอะไรบางอัน ที่เป็นเกียร์ที่ผมไม่ค่อยใช้ก็ดูที่ผมเลื่อนดูว่า ก็ใส่เป็นที่ผมใช้ตามที่ผมที่ผมใส่ก็ได้นะ อ่าประมาณนั้นแบบ ตัวชนแรกนะก็ใส่แบบโล่แห่งการปกป้องไปเลยถ้า ถ้าตัวไหน ตัวชนแรกเยอะก็เราก็ใส่เป็นสาย buff ไปเลยก็ได้นะครับ นะประมาณนั้น ใส่เป็นสาย buff เลยก็ได้มัน มันก็อาจจะลดประสิทธิภาพนิดนึงแต่เราได้ปล่อยตัวเยอะๆถ้าเราแบบแบกแร่เยอะเราปล่อยตัวไม่ได้นะเพราะว่า combo ตัดแร่มันเยอะมากนะครับ ว่าหลีกประมาณเพชรนี่ต้องต้องประมาณเหลือแร่ประมาณห้า ห้าถึงหกร้อย ไม่งั้นปล่อยไม่ทัน อืมเออตุ๊กแกร้องเฉย ตุ๊กแกร้องเฉยเลย โอเคมา ประมาณนี้นะมันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับว่า เกียร์ตัวนี้ใส่อะไรประมาณไหนนะเพราะว่า บางทีมันก็แบบ บางทีมันก็บอกยากว่า มี Ranger ตัวไหนมีอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่ามีตัวไม่มี damage skill ก็ใส่เกียร์เป็นสาย buff ไปเลยครับเหมือน เหมือนตัวใหม่ล่าสุดก็คือมูน มูนเดนลี่เนี่ยไม่มี damage skill แต่เราก็ใส่เป็นเกียร์สาย buff ไปเลยนะครับประมาณนั้น บอสจระเข้เอไม่ใช่บอสจระเข้บอสแสงเจมมืดอะไรเงี้ยใส่เกียร์สาย buff ไปเลย โอเคเนาะ เราก็สังเกตอ่าถ้าให้สังเกตว่าตัวไหนเป็นสาย buff สาย สายป่วนอะไรเงี้ยคือพวกสายป่วนจะมีสตรง stun ไบอะไรเงี้ย ส่วนพวกมี damage ก็คือจะมี skill damage อะไรเงี้ย skill damage buff บางตัวบางตัวสายเอตัวชนตัวชนใกล้มันก็จะมีแบบ ดา damage skill มาก็อย่างงี้ใช่ปะ เราก็จะอาอาจจะแบบ เอาธนูใส่โล่อะไรเงี้ยไปช่วยนะครับประมาณนั้น ถ้าใครมีเกณฑ์ดีก็ใส่ตามแบบประยุกต์ใช้กันได้นะครับอันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆแบบ ผู้เล่นใหม่สาย buff หมวกดาวินชีอะไรเงี้ยเป็นตัวป่วนก็ใส่เกียร์สาย buff ไปเลยนะครับ โอเคเนาะ เรื่องเกียร์นี่บางทีมันเราเห็นผู้เล่นใหม่ใส่ใส่แปลกๆแล้วขัดตาใช่ไหมล่ะ โอเคตีตาสุดท้ายแล้วกันก่อนจากกันไปนะ มาเพิ่มเสริมว่าได้ผมจะกัดผมจะให้ผู้เล่นใหม่แบบใส่เกียร์ถูกและอ่า อ่ายังไงนะแบบ แต่เกียร์ให้ถูกเราจะได้เล่นสนุกแล้วก็จะขึ้นลีกขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ เกียร์ฟรีสามารถดันขึ้นเพชรเพชรสามได้อยู่นะ ถ้ามี Ranger ดีๆนะครับเออ แต่ว่ามันก็ดันยากแหละเพราะว่าเกียร์มันไม่ถึงแหละ แต่ว่ามันก็มีโอกาสดันได้มันไม่ใช่ไม่มีเออสู้ๆครับถ้าใครที่ยังดันลีกอยู่นะครับประมาณนั้น โอเคนะครับ คือว่า สรุปนะคือแบบเกียร์เราใส่เนี่ยผมถ้าเป็นผมผมเออ ก็จะใส่เป็นรองเท้าแต่ว่าผมมีชุดฮาโลวีนก็ใส่เกียร์ที่ดีกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ นี่ นี่สาย buff นะครับนี่ก็ผมก็ใส่เป็นสาย buff นี่ผมก็ใส่เป็นสาย buff นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อ่าถ้าถ้าใครมีข้อมูลแจ้งหรือว่ามีข้อมูลเยอะกว่าผมก็สามารถเม้นได้ครับให้ผู้เล่นใหม่แบบมาดูอะไรเงี้ยสามารถส่งอ่าทิ้ง ไอ ดี แบบอะไรนะทิ้ง ไอ ดี ส่งค่า F ได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปใหม่ครับ